สอนทุกสิ่งให้ สิทธิ์ เห็นสิทธิ์อดสูงดูหน้าสิทธิ์ มองแล้วรับมันผิดวิสัย
ไม่เคยจะเว้น แม้ชีวิตไอ้พวกที่คิดดูหมิ่น ถ้าใครมาขวางมันจะต้องสิ้นแล้วไหลแผ่นดินจนได้
หัวใจเดือดนี่คือเลือดนักสู้ต่อต้านศัตรูตามติด รับใช้ราชาอยู่ใกล้ชิดรับใช้ราชา อยู่ใกล้ชิด เราคอยจะคิดนะกวนใคร นี่เราคอยจะคิด กวนใคร ใจมุ่งหวังสร้างประวัติ จะปฏิวัติ โดยไว
ศรีสุชาในนามของข้าพเจ้า ราชบุตรฝ่ายซ้ายสมเด็จพ่อสิทธิพร ยังมีราชบุตรฝ่ายขวา อีกคนนึงคือสิทธิชัย เกรงนักหนาว่ามีการเปิดใบวินัยกรรมเกิดขึ้นข้าจะไม่ได้ของรัตนบัลลังก์หลวง
ผมฉันก็คิดอย่างนั้น เพราะดูแล้วเสด็จพ่อของพระองค์นั้นจะให้การลำเอียงเป็นธรรมดาก็เพราะพระองค์ท่าน เป็นลูกเมียน้อย ก็ต้อง เปรียบเสมือนอิฐอ้อยท่อนปลาย อยู่เพียงแต่ในเงาของเขาวันไหนเล่าที่พระองค์ท่านจะได้ยิ่งใหญ่สักทีคงเป็นไปไม่ได้พระองค์ท่านต้องคิดทำอะไรสักสิ่งอย่าง
ถ้าเปิดไปพินัยกรรมข้าได้ครองเมืองทุกคนจะสบาย
ใช่แล้ว
แต่ถ้าข้าไม่ได้จะทำอย่างไรนะธนากัมพู
ถ้าหากมาดแมนพรุ่งนี้เปิดไปพินัยกรรมออกมาทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์ท่านไม่ได้ขึ้นปกครองรัตนบัลลังก์วังหลวงแล้วล่ะก็ไออีคนใดก็อย่าหวังได้ขึ้นปกครองกันเลย
ถูกต้องแล้วพระองค์ท่านข้าขมอมทั้งสองคนพร้อมที่จะยอมพลีแทนพระองค์พระเจ้าค่ะ
ขอบใจแต่กูไม่ได้มารังแล้วก็เห็นดีกัน
สิ่งชาติแห่งวราชคุณแนะนำชี้แนะเป็นทางสว่าง
พร้อมไหมวะ
พร้อมสิ
มาวางแผนกองมงการดังแผนที่วางไว้วอง เราหวังคบเครื่องอยากในเมืองไปคองไม่สนพี่ว่าน้องหน้าใน นี่เวียงวางหวังไว้ถ้าหากไม่ได้สมหวัง ที่มันต้องวันวุ่นวาย
เฝ้าราชบิดาเพื่อจะฟังการเปิดพินัยกรรมว่าใครจะได้ครอบครองราชวัง เรื่องราวเป็นไงต่อไปท่านผู้ชมครับติดตามรับชมครับ